นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสปะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองก็วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดแล้วพบกันนะเจ้าสวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยกู้วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์ พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่า ในรายการ มก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพ ตั้งสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้า ตอนนี้เราอยู่กับคุณรจนาเขื่อนขันนะเจ้า ก็เป็นผู้ประกอบการสวนภูตาด อยู่ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ลูกค้าธกสสาขาแม่ลาว จังหวัดเชียงรายกันนั่นเองนะเจ้า เข้าร่วมโครงการ SMAE เกษตร ธกส ส่งเสริมกันเป็นผู้ประกอบการ ตั้งแต่การผลิตการแปรรูปสู่การตลาดนะเจ้า รายละเอียดเป็นจะได้เราไปขอความรู้กับเปิ้ลกันดีกว่า ตั้งสถานีวิทยุ มก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก กับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบกับคุณรจนาเขื่อนขันกันก่อน สวัสดีเจ้าคุณรจนาเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้ามาอู้คุยกันน้อยนะเจ้าในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการสวนภูตาด
เจ้า
ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ลูกค้าธกสที่เข้าร่วมโครงการ SMAE เกษตร ส่งเสริมกันเป็นผู้ประกอบการ ตอนนั้นเรามีที่มาจะได้ถึงเข้าร่วมโครงการนี้กับเจ้าของธกสเจ้า
เจ้าตอนแรกนะเจ้าเขาก็ปลูกพืชผักสวนครัวของเรานี่แหละเจ้าแล้วก็พอดีธกสเพิ่นมีการเปิดตลาดเกษตรกรนะเจ้าเนาะเขาก็เป็นเอ่อหนึ่งในผู้ประกอบการที่เข้าไปขายสินค้าเกษตรที่ธกสสำนักงานใหญ่นะเจ้าของเออจังหวัดเชียงรายนะเจ้าเป็นห้องสำนักงานจังหวัดเชียงรายนะเจ้า เราอยู่กันท่านมาตั้งแต่ปีห้าแปดเจ้าก็เลือกด้วยกันขับเคลื่อนในเรื่องของอาหารปลอดภัยอย่างเงี้ยนะเจ้า
ในนามของงานสวนภูตาดเนี่ยนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ตอนนั้นเราทำผักสวนครัวประเภทไหนพ่องกับเจ้า แล้วก็เราเข้าร่วมโครงการนี้เราเอามาดำเนินการต่อยอดกันจะใดพ่องนะเจ้า คุณรจนาเจ้า
เจ้า ตอนตอนแรกของเขาก็เป็นพืชผักพื้นบ้านของเขานะเจ้าที่ที่เขามีในท้องถิ่นของเขาเนี่ยเจ้าเป็นผักกูดผักน้ำพริกมะเขืออะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าแล้วก็เป็นพืชตามฤดูกาลอย่างเงี้ยนะเจ้าแล้วก็ทีนี้ก็ขายไปเรื่อยๆเนาะก็พอพอเป็นที่รู้จักแล้วธกสเพิ่นจะช่วยในเรื่องของการผลักดันให้ประชาสัมพันธ์ให้นะเจ้าแล้วก็ประสานหน่วยงานอะไรอย่างที่ให้เข้าเข้ามารู้จักกันอะไรอย่างกันเนี่ยเจ้าก็ทำให้ผลผลิตเขาขายดีขึ้นเนาะเขาก็ สร้างกลุ่มวิสาหกิจกันช่วยกันปลูกอย่างเงี้ยเจ้าแต่หลายๆหลายๆครอบครัวที่ที่มาเป็นเครือข่ายของเราในการผลิตนะเจ้าเนาะเราก็สามารถสร้างเครือข่ายได้แล้วก็ไปส่งต่อถึงผู้บริโภคได้อะเจ้า
ซึ่งตอนนี้ในกลุ่มเรามีเครือข่ายกันนักน้อยมะหือเจ้าในการผลิตผักที่มีความปลอดภัยเนี่ยเจ้าคุณรจนาเจ้า
สมาชิกเครือข่ายเรามีประมาณสิบ สิบคนเจ้าก็จะผลิตผักในเชิงเป็นเกษตรวิถีเนาะคือคือเหลือจากการกินแล้วก็เอาไปขายเออเจ้า
ก็คือต่างคนต่างผลิตเองนะเจ้าเนาะอ่า
เจ้า
ตามวิถีแต่ละคนอย่างของคุณรจนานี่ทำอย่างพ่องอะเจ้านี่โดยเฉพาะผักพื้นบ้านผักตามฤดูกาลนะเจ้า
เจ้าของเฮาก็พื้นที่เฮาเฮาเยอะเนาะเฮาก็จะมีทั้งผักเม็ดยอดแล้วก็ผักผักที่ปลูกบ่อยๆอย่างพวกกะหล่ำคะน้าผักชีต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าแล้วก็ผักเม็ดยอดนะเจ้าเนาะที่มันสามารถเออปลูกเตื้อเดียวแล้วก็เก็บได้หลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าแล้วก็เน้นที่ส่วนก็เน้นในเรื่องการฝึกอบรมให้ให้ความรู้กับชาวบ้านนะเจ้า สร้างแหล่งพื้นที่ต้นแบบแล้วก็ แปรรูปผลผลิตนะเจ้าของเราก็จะมีการแปรรูปเป็นแชมพูใบหมี่มะกรูดเนี่ยเจ้าก็สามารถเพิ่มรายได้ได้แห่งตังหนึ่งนะเจ้าแล้วก็เอามาแปรรูปในส่วนของการประกอบอาหารตัวอย่างเงี้ยนะเจ้าก็จะมีคนจองมากินข้าวที่สวนภูตาดเนอะวันนี้กี่คนกี่คนเขาก็เซตเมนูให้เจ้าเอาจากผลผลิตที่เขามีในพื้นที่ของเขาเองนะเจ้า
ก็ทำหลายกิจกรรมเหมือนกันนะเจ้าเนาะแต่อย่างผักเด็ดยอดนี่คือผักพื้นบ้านเฮาเอกอะเจ้าที่เฮาปลูกกัน
แม่นแล้วเจ้าผักเชียงดาผักละผักติ้วผักชะมวงอะไรอย่างเงี้ยเจ้า ผักอืดอะไรอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ เจ้า คือ
ผักกับลาบนี่นะ
<laughs> เจ้าอันนี้คือผักเด็ดเด็ดยอดคือปลูกเตื้อเดียวแล้วมันออกตลอดยิ่งเก็บยิ่งโป่งเอียนะเจ้าเนาะ เจ้า
เจ้า
เป็นผักพื้นบ้านโดยเฉพาะผักเจียงดานี่โอ้โหขึ้นชื่อเนาะต่างบ้านเฮาก็แกงใส่ปลาแห้งเอียนะเจ้า
เจ้า
คำอันก็เอาคั่วเนาะอันนี้คือกลุ่มนี้เราจะทำคือมันเลื่อมกันไปเรื่อยๆกะกับผักที่ว่ากะหล่ำกะอย่างพืชอื่นๆเนี่ยเราวางแผนจะได้ให้มันออกตลอดแล้วก็ไปป้อนสู่ในเรื่องของเมนูอาหารที่เปิ้นมีคำสั่งจองไว้ก่อนเอียเจ้าคุณรจนา
ของเรา ของเราจะเน้นในรูปแบบของผักตามฤดูกาลเจ้า
อ๋อ
อ่าเพราะว่าผักทางเหนือเนี่ยเปิ้นพ้องว่าเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ของเปิ้นเนาะเวลาหน้าหนาวเนี่ยต้องกินผักแก่งแคเนอร์ไอ้เนาะเพื่ออย่างเพื่อปรับความสมดุลของร่างกายเนี่ยเจ้าเพราะในผักแก่งแคนั่นน่ะมันมีทั้งรสเย็นฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ขมฤทธิ์ฝาดอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีในห้างรสเนี่ยเจ้ามันทำให้ร่างกายเขาได้แบบสามารถปรับ เข้ากับหน้าหนาวได้อย่างเงี้ยเจ้าก็เขาเขาส่วนใหญ่เขาเน้นในเรื่องของตามฤดูกาลเจ้า
คือแปลงผักนี่เขาก็จะอยู่ เป็นความของเฮาเลยผักพื้นบ้านเอ็เนาะแล้วก็ออกตามฤดูกาลเอ็เนาะและผักที่ปลูกก็มีอยู่แล้วที่ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บริโภคอีเนาะเจ้า
เจ้า เจ้า ถ้าถ้าถ้าพูดถึงจริงๆแล้วนะเจ้าเห็นความต้องการในครัวเรือนมากกว่าเพราะว่าในครอบครัวเขากินอะไรอย่างเขาก็ปลูกอันนั้นแล้วก็เหลือจากการกินก็เอาไปขายนะเจ้าเขาบ่เน้นทำเพื่อขายก่อนเพราะการที่ทำเพื่อขายก่อนเขาจะให้คนทำเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยเวลามันบ่ได้ตามเป้าหมายเจ้าแต่ถ้าเขาทำได้กินนี่เนาะ
อืม เจ้า เจ้า
แล้วก็เหลือจากการกินแล้วเขาไปขายเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันมีความสุขเพราะว่าสิ่งที่เขาได้ได้ทำกินเนี่ยมันอย่างมาล้ำเนาะมันอย่างมาดีเนาะเอาไปแบ่งขายให้เปิ้นเนาะอย่างเนี่ยเจ้าความรู้สึกมันจะคนละอารมณ์กันนะเออ
เจ้า <laughs> เจ้าแล้วก็ที่สำคัญทราบว่าที่นี่ก็จะเป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนเกษตรทฤษฎีใหม่โดยของตำบลดงมะดะเนาะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายช่วยเล่าให้ฟังสักหน่อยละเจ้ากลุ่มนี้อะเจ้า
เจ้ากลุ่มของเขานี่นะเจ้าเขาเน้นในเรื่องของการเอ่อ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามตามรอยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะเจ้าเนาะเพื่อเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องชาวบ้านนะเจ้าซึ่งแต่ละแปลงสมาชิกแต่ละคนของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นวิถีที่ที่แตกต่างกันอ่าบางคนชอบในด้านของประมงอีนะเจ้าก็จะเด่นในเรื่องของประมงบางคนชอบในเรื่องของการปลูกผักปลูกยังใดให้สามารถมีรายได้ได้สามเดือนเก็บเงินได้แสนหนึ่งซึ่งก็จะไปเด่นเรื่องผักแต่คืออย่างของน้องหญิงสวนพุทราเนี่ยน้องหญิงก็จะเน้นในเรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนนี่นะเจ้าอย่างเงี้ยพื้นที่จะได้ให้มันมีความยั่งยืนอ่าพอแล้งมาก็บ่กระทบฝนมาก็บ่กระทบอย่างนี้นะเจ้า ของเขาก็จะพอภาวะเศรษฐกิจมาเขาก็บ่ได้กระทบเพราะว่าเขาปลูกพืชผักที่มันหลากหลายบ่ได้ทำเชิงใดเชิงเดียวนะเจ้าอย่างสมมตินะเจ้าเอ่อถ้าเขาปลูกกะหล่ำนี่เนาะเขาก็จะได้กะหล่ำอย่างเดียวเพราะกะหล่ำราคาถูกมาเขาก็บ่ได้ละ แต่พอเขาทำพืชหลากหลายเนี่ยเออเป็นเพราะว่าเขามีภูมิคุ้มกันนะเจ้าเนาะ ในสมาชิกกลุ่มเขาแต่ละคนก็จะมีภูมิคุ้มกันถ้าเปิ้นมาได้อย่างหนึ่งก็จะได้แถมอย่างหนึ่งอีกนะเจ้า
ก็จะเป็นผักพื้นบ้านตัวเองเนาะเจ้าแล้วก็บ่ใช้สารเคมีเตยกับเจ้าก็ว่าจะได้เจ้าการผลิตของเฮา เกษตรปลอดภัยหรือว่าอินทรีย์เจ้า ในกลุ่มเฮา
ของเขาเนี่ยเขาเขาเน้นเกษตรวิถีที่ผลิตเพื่อเพื่อครอบครัวได้กินนะเจ้าจะได้สมาชิกแต่ละท่านที่เปิ้นช่วยเขาปลูกผักอย่างเงี้ยเปิ้นก็จะ
เจ้า
เปิ้นฮ้องว่าเปิ้นจะใช้วิธีการเหลือกินแล้วก็ค่อยไปขาย ส่วนใหญ่เกษตรกรน่ะที่เปิ้นทำเกษตรเพื่อจำหน่ายเนี่ยเปิ้นจะมากินของของเปิ้นเนาะ อ่าเพราะว่าเปิ้นพ่นยาพ่นอย่างนี้เนาะแต่ของเขาอย่างอันเขาบอกเขาบอกส่งเสริมจากเขาส่งเสริมคนที่ปลูกไว้กินเหลือกินแล้วก็ขายเนี่ยเจ้าเอาของดีๆไปแบ่งขายเนี่ยเจ้า
อื มเจ้า
ของเขาจะส่งเสริมประมาณนี้
ซึ่งรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะมีการยึดหลักการแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆอีแม่นกับเจ้าคุณรจนาเจ้า
เจ้า
ก็คือ
เจ้าแม่นเจ้า
เจ้าก็คือในแปลงพื้นที่ของเราก็จะมีตึงจะมีแหล่งน้ำมีนาข้าวพืชผักไม้ผลที่อยู่อาศัยจะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปศุสัตว์อะไรอย่างอีกก็ได้อีแม่นกับเจ้า
เจ้า เจ้าเจ้าแล้วแต่ความเด่นความชอบของสมาชิกแต่ละท่านเลยเจ้าว่าเปิ้นเปิ้นจะชอบในด้านไหนบางคนชอบเลี้ยงสัตว์ก็ไปสัตว์เลยเด่นสัตว์เลยอย่างเงี้ยเจ้าอย่างของเขาเน้นในเรื่องของการเก็บน้ำเพราะว่าของเขาอยู่พื้นที่สูงเนาะถ้าเขาบอกเก็บน้ำเนี่ยหน้าแล้งมาเขาก็จะบ่มีน้ำในใจในการเกษตรเนี่ยเจ้าเออพอเขาปลูกเขาก็ใช้วิธีการปลูกป่าแล้วก็เออเขาใช้ป่าเก็บน้ำเองนะเจ้าแล้วก็มันก็ทำให้เขาปลูกป่าไปหมื่นสองพันต้นเนาะมันทำให้พื้นที่ของเขาสี่สิบไร่เนี่ยเออบ่ได้รับผลกระทบเรื่องของภัยแล้งอีกนะเจ้า
เจ้า อืมเจ้า เจ้า เจ้า เจ้าเล่าให้ฟังได้เหรอป่าเก็บน้ำในพื้นที่อย่างเฮาสี่สิบไร่นี่เฮาปลูกอะไรอย่างจะได้อะเจ้าหนึ่งหมื่นสองพันต้นเนี่ยเจ้า
เจ้า ของของน้องเน่งก็จะเน้นในเรื่องของการปลูกไม้ป่านะเจ้าเอ่อก็จะมีซักพยุงยางนาตะเคียนทองมะค่านะเจ้าแล้วก็เน้นในเรื่องของเป็นห้องว่าการการการเก็บบ่อการทำฝายเนาะการสร้างบ่อการทำฝายเพราะว่าเออเวลาฝนตกลงมาเนี่ยเขาจะต้องเก็บปริมาณน้ำฝนให้ได้เยอะที่สุดนะเจ้าเนาะเพื่อเนี่ยเพื่อหน้าแล้งเนี่ยพอต้นไม้มันเปิ่นก็จะคายน้ำที่เปิ่นเก็บสะสมเนี่ยคายมาเติมบ่อของเขาก็ทำให้เขาบ่แล้งอีนะเจ้า
เจ้า จ้ะ อือหือ
เออ แล้วก็ทำให้เขาได้ได้สามารถไปประกอบอาชีพในเรื่องของการปลูกพืชผักเองนะเจ้าสร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปีนะเจ้า
เจ้า เน้นเรื่องของการปลูกป่าเอเนาะเจ้าในพื้นที่สี่สิบไร่อันนี้เราต้องวางแผนก่อนเอ้มันก็เจ้าก่อนที่เราจะ
เจ้า เจ้า
เอารูปแบบตรงนี้เข้ามาใจเอเนาะก็ยังต้องมีการขุดสระเก็บน้ำแล้วก็มีพืชผักไม้ผลอย่างนี้เตยกับเจ้าคุณรจนาเจ้า
เจ้า เจ้า เจ้ามีเจ้าไม้ผลของเขาก็จะมีเงาะลำไยนะเจ้าฝรั่งนะเจ้ามะม่วงนะเจ้าแล้วก็เป็นไม้ผลไม้พื้นบ้านนี่เจ้ามะไฟอย่างเงี้ยเจ้าเอ่อมะกอกน้ำนี่เจ้าจำก็มีอยู่แล้วก็กล้วยอีนะเจ้า
อืม เจ้า เจ้า
แล้วก็เห็นอย่างหนึ่งพอเอ่อเขาได้พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขามีการเลี้ยงผึ้งอีนะเจ้าผึ้งโพรงป่านี่นะ
เจ้า
เออเขาก็เหมือนกับว่าเขาสร้างบ้านให้มันแล้วก็คนก็จะมาอยู่ของมันคนเดียวอย่างนี้นะเจ้าเออเขาก็สามารถเก็บน้ำผึ้งขายสร้างรายได้ให้เขาได้แหมนี่นะเจ้า
ได้หลายทะเลินเลยนะเจ้าได้หลายอันรูปแบบ
และต้นไม้ที่เขาต้นไม้ที่เขามีเจ้าเขาก็เอามาแปรรูปในการทำแชมพูแหมนี่นะเจ้าแชมพูใบหมี่มะกรูดนี่เนาะเออเนี่ยตัวนี้ก็สามารถทำรายได้ให้เขาได้เหมือนกันนะเจ้า
เจ้าซึ่งตอนนี้เป็นศูนย์เฮียนฮู้ให้กับคนสนใจจะมาอบรมอีเตยค่ะเจ้าอันนี้มีหลักสูตรแอ่งจะได้พ่องอ่ะเจ้าคุณรจนาเขื่อนขันเจ้า
ของของของเขาก็จะมีหลักสูตรในเรื่องของการการบริหารจัดการพื้นที่การออกแบบพื้นที่นะเจ้าเนาะหลักสูตรของการปลูกผักปลูกผักเนาะเจ้าหลักสูตรของการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าหลักสูตรของเอ่อด้านประมงการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเนี่ยนะเจ้าเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารให้สัตว์เนี่ยนะเจ้าแล้วก็หลักสูตรของเรื่องของการการแปรรูปนะเจ้าการทำแชมพูการทำปุ๋ยเอ่อเนี่ยเจ้า การเลี้ยงผึ้งอ่า
ส่วนใหญ่ก็จะใจที่ศูนย์เฮานี้เลยแม่งกะเจ้า
เจ้า
ดำเนินโครงการนะเจ้า
เอ่อใจ้ที่ศูนย์เฮาเอ่อและก็ใจ้ที่แปลงของแปลงของสมาชิกที่มีเป็นห้องว่ากลุ่มผู้เรียนรู้อยากเรียนอะไรเราก็ไปถึงที่เลยนะเจ้าจะสามารถหมุนหมุนเวียนได้เจ้า
เจ้าเอ่อเป็นสมาชิกก็สามารถเป็นวิทยากร ให้เฮาได้แต่ละหลักสูตรเลยเอแม่งกะเจ้า
ใช่เพราะว่าเขาเขาฝึกเขาฝึกจากชาวบ้านธรรมดาเนาะ
เจ้า
เพื่อมีศักยภาพตอนนี้แต่ละท่านก็สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นเป็นครูกับเป็นครูกระบวนการครูวิทยากรได้แล้วนะเจ้า
ก็ตั้งธกสเปิ้นเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงจะได้แฮมกับเจ้าในนอกจากเป็นแหล่งทุนเฮาในฐานะเข้าร่วมโครงการผู้ประกอบการ SMAE เกษตรนะเจ้าที่ส่งเสริมกันเป็นผู้ประกอบการนะฮะ เอาเข้าร่วมโครงการนี้แล้วเปิ้นมาเป็นพี่เลี้ยงจะได้แฮมกับเจ้าทางธกสสาขาแม่ลาวจังหวัดเชียงรายเจ้าคุณรจนา
ตอนนี้ธกสก็เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงแหมด้านหนึ่งของของพื้นที่เฮาก็ในเรื่องของการจัดการคาร์บอนเครดิตเจ้า
อืมนั่นเป็นจะได้ฮะเปิ้นฮับซื้อกับเจ้าอย่างใดเจ้า
เปิ้นฮับซื้อฮับฮับซื้อธกสเหมือนเหมือนเป็นตัวกลางอะคะเหมือนเป็นตัวกลางที่
เจ้า
ที่เป็นพี่เลี้ยงแล้วว่าเอ้ยเราต้องทำรายงานอะไรยังไงเหมือนเออแล้วก็เราต้องเตรียมอะไรบ้างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งต่อให้อบก
เจ้า
องค์การบริหารเรือนกระจกนี่นะเจ้าส่งข้อมูลต่อให้องค์การบริหารเรือน เรือนกระจกเนี่ยเจ้า
เจ้า เปิ้นก็จะ
ก็เหมือนเป็นเป็นเป็นสื่อกลางให้เราเพราะว่าอย่างเราเราก็ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการตัวเขียนโครงการโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้าอืม
ธกสเพิ่นจะส่งเสริมแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้เจ้า
เจ้าซึ่งตอนนี้ป่าในพื้นที่ของเฮาหนึ่งหมื่นสองพันกว่าต้นพื้นที่สี่สิบกว่าไร่เนี่ยนะเจ้าก็สามารถจะสร้างคาร์บอนเครดิตตีมาเป็นเงินได้โดยนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ค่ะ
เจ้า
มีธกสเป็นพี่เลี้ยงให้นะเจ้า นอกจากเป็นแหล่งทุน
เจ้า
SMAE เกษตรนะเจ้าส่งเสริมกันเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตรแปรรูปสู่การตลาดเลยนะเจ้า นอกจากนั้นนะเจ้าในส่วนของการตลาดหรือว่าผู้ที่มาอบรมส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มไหนจะได้พ่องนะเจ้าคุณรจนาเจ้าที่มาเรียนรู้เรื่องการอบรมแต่ละหลักสูตรเฮาอะเจ้า
เจ้า กลุ่มผู้มาเรียนรู้นะเจ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นสมาชิกของ ในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัด บ้างนะเจ้าก็จะมีหลายๆจังหวัดนะเจ้าที่เข้ามาที่นี่เชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนก็มานะเจ้าเอ่อแล้วก็พื้นที่สร้างสร้างป่าสร้างรายได้ของสำนักการจัดการป่าไม้นะเจ้าจังหวัดนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นแปลงต้นแบบว่าเออถ้าเราทำปลูกป่าน่ะมันจะมีรายได้อะไรอย่างจะได้จะได้ก็จะเป็นต้นแบบให้กับชาวบ้านนะเจ้าแล้วก็สมาชิกทางเกษตรพ่องแล้วก็ทางธกสพ่องภาคชำระหนี้นะเจ้า ทางพัฒนาชุมชนพ่องเนาะ
เจ้า
ล่าล่าสุดนี่ก็จะมีจองมาก็ของของ วาย เอ็ม ซี เอ นะเจ้าอันนี้ก็จะเอา เป็นห้องว่าแก่นนำจากประเทศลาวพม่าฟิลิปปินส์นี่จะเข้ามาเหียนหู้อีกนะเจ้า
เจ้า โอ้แสดงว่ากิจกรรมเฮามีตลอดเลยนะเจ้า รองรับที่จะให้แต่ละกลุ่มมาเรียนรู้กันเนาะตึงในและต่างประเทศนะเจ้าเพราะนั้นกว่าที่เราจะพลิกฟื้นผืนป่า
นะ ใช่
เก็บน้ำเนาะสร้างรายได้ให้โดยเฉพาะตัวเฮาเนี่ยนะเจ้าและคนในชุมชนที่เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยถ้าชุมชนอื่นเปิ้นอยากมาเรียนรู้พ่องเอ้นะเปิ้นจะต้องติดต่อประสานงานผ่านช่องทางไหนจะได้พ่องอะเจ้าคุณรจนาเขื่อนขันเจ้า
เจ้า เจ้าก็ถ้าสามารถติดต่อได้นะคะทาง เฟซบุ๊ก กับสวนภูศาสตร์เกษตรธรรมชาติเลยเจ้าหรือว่าเบอร์โทรนะเจ้าศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง สอง หนึ่ง ศูนย์เจ้าสามารถประสานงานติดต่อศึกษาดูงานได้เลยเจ้า
เจ้าย้ำเบอร์โทรศัพท์แห่งกรรมเจ้า
ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง สอง หนึ่ง ศูนย์เจ้า
เจ้าศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง สอง หนึ่ง ศูนย์นะเจ้าคุณรจนาเขื่อนขันนะเจ้าก็เป็นผู้ประกอบการสวนภูตาดนะเจ้าตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายลูกค้าธกสสาขาแม่ลาวจังหวัดเชียงรายอยากจะฝากช่วงท้ายถึงชุมชนอื่นที่ยังบ่หันความสำคัญเรื่องการปลูกป่าเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้คนอยู่กับป่าได้ช่วงท้ายสักน้อยนึงนะเจ้าคุณรจนาเจ้า
เจ้า เจ้าอยากจะฝากทุกๆชุมชนนะเจ้าถ้าเราบ่มีการจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมร่วมกันเนี่ยเราบ่ตระหนักถึงภัยที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ยณตอนเนี้ยเจ้ามันอาจจะช้าไปนะเจ้า แต่ถ้าเราช่วยกันเนี่ยมันอาจจะฟื้นวิกฤตต่างๆที่เรากำลังจะเจอเนี่ย เพื่อใดนะเจ้าอยากจะฝากว่ามาช่วยกันเจ้ามาช่วยกันจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้มันกลับมาอุดมสมบูรณ์เอ่อเหมือนสมัยแต่ก่อนเฮาในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนี่ยนะเจ้า คือคือมันเกิดความยั่งยืนแต่แต่ให้กับผืนผืนแผ่นดินไทยเฮานี่แห่งข้างหนึ่งเจ้าที่มันแบบต้องแบบน้ำปนเปื้อนสารเคมีอย่างเงี้ยนะเจ้าก็อยากจะฝากให้ทุกชุมชนตระหนักถึงในเรื่องของเอ่ออาหารนะเจ้าอาหารที่มันปลอดภัยสะอาดบ่มีสารพิษตกค้างแล้วก็ฝากในเรื่องของน้ำที่มันอุดมสมบูรณ์นะเจ้าธรรมชาติที่มันเอื้อต่อการดำรงชีวิตของคนเนี่ยนะเจ้าอยากจะให้ตระหนักถึงสิ่งนี้เยอะๆเจ้ามาช่วยกันสร้างให้ให้มัน เขียวขจีขึ้นมาแห่งข้างหนึ่งนี่นะเจ้าขอบคุณเจ้า
<laughs> เจ้า เจ้า แล้วก็ที่นี่เฮาฮับจองอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับกรุ๊ปทัวร์ต่างๆตัวอีแม่งกะเจ้า เจ้า
เจ้า
เป็นเมนูประเภทไหนพ่องเจ้าที่อยากจะประชาสัมพันธ์ช่วงท้ายแอมน้อยอะ
ก็ เออ เม <laughs> เมนูเมนูอาหารนะเจ้าก็จะเป็นตามฤดูกาลนะเจ้าก็ก็ฮับจองกรุ๊ปทัวร์นะเจ้าที่ที่เปิ้นสนใจในเรื่องของอาหารที่มันปลอดภัยนะเจ้าก็จะเป็นเมนูผักพื้นบ้านอย่างที่เรามีในในพื้นที่เฮานะเจ้าแล้วก็เปิ้นฮ้องว่าสำหรับกรุ๊ปที่ที่นี่ก็จะมีฝรั่งอย่างมากินด้วยนะเจ้าสามารถกินอาหารพื้นบ้านได้อย่างเงี้ยเจ้าจะเป็นเมนูที่ที่หาได้ในพื้นที่นะเจ้าอยากให้มาสัมผัสวิถีสวนภูตาดดูเจ้าว่า เอ่ออากาศดีอาหารอร่อยเป็นจะได้นะเจ้า
พลาดบ่ได้เนาะถ้ามาเจียงไฮ้ก็ต้องมาแวะที่สวนภูตาดนะเจ้ากับวิธีที่เปิ้นสามารถจะเลี้ยงตัวเก่าได้อยู่กับป่าได้นะเจ้าแล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเปิ้นเน้นเรื่องของการบริโภคในครอบครัวก่อนตามวิถีแล้วก็เหลือเอามาขายแล้วก็มีเมนูชูสุขภาพตัวก็แล้วกันนะเจ้าเนาะหันว่ามีแขกผู้ใหญ่มากินตัวนะเจ้าซึ่ง
เจ้า เจ้า
แต่ละท่านก็เป็นผู้ที่ฮักสุขภาพกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นปื้นโดยเฉพาะผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาเนาะ วันนี้ได้ความรู้นักเลยนะเจ้าขอบคุณคุณรจนาเขื่อนขันนะเจ้าผู้ประกอบการสวนภูตาดตำบลดงมะดะอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายลูกค้าธกสสาขาแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะเจ้าธกสสาขาแม่ลาวจังหวัดเชียงรายศูนย์
เจ้า
แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง สอง หนึ่ง ศูนย์โอกาสหน้าพิกมาพบกันแถมทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับทีมงานสถานีวิทยุมกเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยินดีเจ้านักวันนี้สวัสดีเจ้าคุณรจนาเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้า พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียประเดขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์หากในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้คู่วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า
จิตประวันข่าววันสวรรคต เห็นหยาดหยดน้ำตาไทยในทั่วล่า สมเด็จพระพันปีหลวงปวงประชา สถิตฟ้าสวงสวรรค์ชั้นพิมาน โลกถวายอาลัยแม่จอมปราด ทรงเป็นศาสตร์แผ่นดินศิลปสาร ศิลปาชีพพระองค์เพียรทรงงาน จนชาวบ้านรายได้ชอบประกอบการ ขอพระองค์เสวยสุขคติภพ จิตสงบเย็นฤทัยในสถาน เทพารักษ์นำพาสู่พิมาน น้อมกราบดวงพระหทัยการนิรันดร์เทิน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตร